เพลงแผ่นดิน อัลบั้มที่รวบรวมเพลงเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้
ยาน้ำมันสีเหลืองสมุนไพร เจ้าของเดียวกับยาดมสมุนไพร ร้านมนทาทิพย์สมุนไพร
ย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สภาพสังคมไทยในเวลานั้นมีปัญหามากมาย ประชาชนตกอยู่ในความทุกข์และยากจน จากการถูกเอาเปรียบจากสนธิสัญญาบาวริง รวมถึงกลุ่มเจ้านาย และผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการปฏิวัติขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยกลุ่มพลเรือนที่ศึกษาอยู่ในต่างประเทศนำโดยหลวงประดิษฐ์มนุธรรม หรือนายปรีดีพนมยงค์ และกลุ่มนายทหารทั้งทหารบกและทหารเรือ เช่นสี่ทหารเสือคือพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา พันเอกพระยาทรงสุรเดช พันเอกพระยาฤทธิ์อัคเนย์ พันโทพระประสาทพิทยายุทธ รวมไปถึงพลเรือเอกหลวงสินธุสงครามชัย และหลวงพิบูลสงคราม หรือจอมพลป.พิบูลสงคราม รวมกันเป็นคณะราษฎร ซึ่งคณะราษฎรส่วนใหญ่แล้วมีความคิดสมัยใหม่ที่มีความเชื่อว่า แนวคิดการปกครองแบบตะวันตก คือการปกครองระบอบประชาธิปไตย จะสามารถทำให้ประเทศพัฒนาไปสู่ความก้าวหน้า และแก้ปัญหาบ้านเมืองในขณะนั้นได้ ด้วยความคิดแบบตะวันตก บวกกับสภาพบ้านเมืองที่ทรุดโทรม ทำให้คณะราษฎรเลือกวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อการปฏิวัติล้มล้างระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมีกฎหมายสูงสุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประทับที่วังไกลกังวล ทำให้ข้าราชการและตำรวจในพระนครเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะก่อการปฏิวัติขึ้น ก่อนการปฏิวัติ คณะราษฎรใช้เวลาร่วมเดือนในการวางแผนและร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทย โดยความสามารถในการร่างกฎหมายของนายปรีดีพนมยงค์ และเมื่อรัฐธรรมนูญเสร็จสมบูรณ์ รวมทั้งวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว การเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงเริ่มขึ้น ถึงแม้จะมีการระมัดระวังล่วงหน้า และมีการเตรียมการไว้หมดแล้วก็ตาม ข่าวของแผนการดังกล่าวก็ยังรั่วไหลไปถึงตำรวจในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อธิบดีตำรวจได้โทรศัพท์ถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต โดยกราบทูลขออำนาจในการจับกุมและจำคุกทุกคนที่เกี่ยวข้อง พระองค์ดำริว่า ผู้ก่อการหลายคนเป็นผู้มีอิทธิพลและมีอำนาจมาก จึงทรงตัดสินพระทัยเลื่อนพระบรมราชโองการออกไปในวันรุ่งขึ้น การเลื่อนคำสั่งนี้จะมีความสำคัญอย่างมากต่อผู้ก่อการทั้งหลาย ในช่วงเย็นวันเดียวกัน หนึ่งในกลุ่มผู้สนับสนุนของหลวงสินธุสงครามชัยในกองทัพเรือ ได้เกณฑ์เรือปืนจากอู่เรือขึ้นมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาและเมื่อถึงตอนเช้าก็ได้เล็งปืนเรือตรงเข้าใส่พระราชวังของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตในกรุงเทพมหานคร ในเวลาตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คณะราษฎรได้ส่งคนไปคุมตัวผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอีกด้านหนึ่ง พันเอกพระยาทรงสุรเดช อาศัยความเป็นอาจารย์ใหญ่ซึ่งสอนหนังสือในโรงเรียนนายร้อย ใช้กลลวงนำทหารบกและทหารเรือมารวมตัวกันรอบพระที่นั่งอนันตสมาคมประมาณ สองพัน คน โดยอ้างว่าเป็นการฝึกยุทธวิธีทหารราบต่อสู้รถถัง ก่อนที่เวลา หกโมงเช้า คณะราษฎรจะส่งคนไปตัดสายโทรศัพท์และโทรเลขทั่วกรุงเทพมหานคร รวมทั้งกั้นไม่ให้รถไฟจากต่างจังหวัดเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครด้วย เพื่อปิดกั้นการติดต่อสื่อสารทุกช่องทาง เวลาประมาณ แปดโมงเช้า พันเอกพญาพหลพยุหเสนา ได้อ่านคำประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่ง ณ บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า มีเนื้อหาในการยึดอำนาจการปกครองและประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการปฏิวัติถือเป็นอันสิ้นสุด โดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ ในเวลาเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้านายสองพระองค์ ทรงปรึกษากันถึงทางเลือกหลายทาง ซึ่งรวมไปถึงการเสด็จลี้ภัยไปยังต่างประเทศ การจัดรัฐประหารซ้อน หรือการยอมจำนนเต็มตัว อย่างไรก็ตาม เมื่อโทรเลขแท้จริงจากคณะราษฎรมาถึงแล้ว พระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยแล้วเช่นกัน พระองค์ได้ทรงตอบอย่างรวดเร็วว่า พระองค์เต็มพระทัยแล้วที่จะอยู่ในราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ดังที่พระองค์ทรงสนับสนุนที่จะให้ประชาชนมีรัฐธรรมนูญมาโดยตลอด พระองค์ทรงเขียนถึงการตัดสินพระทัยของพระองค์ที่ปฏิเสธจะต่อสู้ในภายหลังว่า ข้าพเจ้าไม่สามารถนั่งอยู่ในบัลลังก์ที่เปื้อนเลือดได้ จุดหนึ่งที่พระองค์ไม่ยอมรับคือ เมื่อคณะราษฎรส่งเรือปืนมาเพื่อนำตัวของพระองค์ไปยังกรุงเทพมหานคร พระองค์ทรงปฏิเสธและเสด็จกลับไปยังพระนครโดยรถไฟหลวง อันแสดงให้เห็นว่าพระองค์มิได้ตกเป็นเชลยของคณะราษฎร และในเวลาต่อมาคณะราษฎรได้เดินทางเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้พระองค์ลงพระปรมาภิไธยเพื่อประกาศใช้รัฐธรรมนูญและยอมรับเป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับคณะราษฎร ที่ยังเป็นฉบับชั่วคราวตามความประสงค์ขององค์รัชกาลที่เจ็ดที่ต้องการให้มีการปรับปรุงรัฐธรรมนูญในอนาคต ไม่นานนัก ประเทศไทยจึงมีสภาผู้แทนราษฎรสมัยแรกตามรัฐธรรมนูญการปกครอง โดยมีพระยามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย ต่อมาในวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ฉบับแรกของประเทศไทย ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม การปฏิวัติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ภายใต้การนำของคณะราษฎร เป็นไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างสิ้นเชิง จนมีคำเรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า อภิวัฒน์สยาม